สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวนฤมลศรีไพร
ดิฉันนางสาววรัญญาวงศ์ธนกร
ดิฉันนางสาวสุวิมลสังคีบค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเขื่อนเจ้าพระยากันนะคะ
เขื่อนเจ้าพระยาตั้งอยู่ที่ตำบลบางหลวง อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท มีพื้นที่ชลประทานฝั่งซ้ายประมาณ 2,123,500 ไร่ และฝั่งขวาประมาณ 3,594,500 ไร่ รวมพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 5,718,000 ไร่ค่ะ
เขื่อนแห่งแรกของประเทศไทยก็คือ เขื่อนเจ้าพระยา เป็นเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่ สร้างขวางลำน้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาท อยู่ในโครงการเจ้าพระยาใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ 5 เพื่อป้องกันน้ำท่วม น้ำหลากในฤดูฝน และขาดน้ำในฤดูแล้ง เป็นผลต่อการเกษตรในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง จนเมื่อโลกเกิดขาดแคลนอาหาร องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ จึงสนับสนุนให้ธนาคารโลกปล่อยเงินกู้มาสร้าง เพื่อใช้พื้นที่ 7.5 ล้านไร่ของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ได้มีส่วนช่วยบรรเทาปัญหาขาดแคลนอาหารของโลก
เขื่อนเจ้าพระยา เขื่อนทดน้ำแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่ในอำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท เป็นเหมือนสายเลือดใหญ่จากแม่น้ำในภาคเหนือ ลงมาสู่ภาคกลางและอ่าวไทยเลยค่ะ ซึ่งก็ยังนำมาใช้เป็นที่ผลิตไฟฟ้าในจังหวัดชัยนาทอีกด้วย แน่นอนว่าความสวยงามของที่นี่ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันค่ะ เพราะทั้งเย็นสบาย ผ่อนคลาย มีทิวทัศน์ที่สวยงาม พร้อมกับมีฝูงนกเป็ดน้ำนับหมื่น ที่มากินน้ำในบริเวณนี้ด้วยค่ะ เขื่อนเจ้าพระยา มีลักษณะเป็นเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก ยาว 237.50 เมตร สูง 16.5 เมตร มีช่องระบายน้ำขนาดกว้าง 12.50 เมตร 16 ช่อง ด้านขวาของเขื่อนมีช่องทางสำหรับล่องซุงและบันไดปลา พร้อมทั้งช่องให้เรือใหญ่ผ่าน บนสันเขื่อนยังเป็นสะพานกว้าง 7 เมตร รับรถน้ำหนักบรรทุกได้ไม่เกิน 20 ตัน พร้อมทางเท้าอีก 2 เมตร ทั้งยังมีตอม่อสำหรับรองรับการสร้างทางรถไฟในอนาคตด้วยค่ะ
เขื่อนเจ้าพระยาได้สร้างคุณประโยชน์คือ ส่งน้ำให้พื้นที่เกษตรลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่าง รวม 7.5 ล้านไร่ และผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาดได้ถึง 62.75 ล้านหน่วยต่อปี และยังระบายน้ำด้านท้ายเขื่อนลงแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อการอุปโภคบริโภคและการอุตสาหกรรมในจังหวัดชัยนาทค่ะ รวมไปถึงจังหวัดสิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพมหานคร และจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เขื่อนเจ้าพระยายังช่วยควบคุมปริมาณน้ำเสียและน้ำเค็มในแม่น้ำเจ้าพระยา รวมถึงแม่น้ำลำคลองต่างๆ ในลุ่มน้ำเจ้าพระยาด้วยค่ะ และรักษาระดับน้ำให้เหมาะสมกับการเดินเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา อีกทั้งยังควบคุมและป้องกันอุทกภัยในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ โดยเฉพาะถ้ามาเที่ยวในช่วงเดือนมกราคมนะคะ จะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวนิยมมาชมความสวยงามกันมากที่สุดเลยค่ะ แนะนำว่าใครอยากเห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นก็ต้องมาก่อน 7 โมงเช้านะคะ จะได้ภาพสวยมากๆของยามเช้า และจะได้เจอกับเหล่านักปั่นจักรยาน ที่จะพากันปั่นมาชมวิวบนสันเขื่อนด้วยค่ะ ทุกวันนี้บริเวณเขื่อนเจ้าพระยายังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีทิวทัศน์สวยงาม เป็นตลาดปลาน้ำจืดและแหล่งขายสินค้าโอท็อป โดยเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะมีนกเป็ดน้ำนับหมื่นตัวมาชุมนุมหากินอยู่ในแม่น้ำบริเวณเหนือเขื่อนค่ะ และทางด้านเขื่อนเจ้าพระยานะคะ มีบ้านพักรับรองสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
นอกจากเขื่อนเจ้าพระยาแล้วนะคะ ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ค่ะ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ นั่นก็คือ ตลาดเจ้าพระยาแลนด์ มีทั้งสินค้าโอท็อปและสินค้าแปรรูปค่ะ
ตลาดเจ้าพระยาแลนด์ ย้ายมาจากตลาดเขื่อนเจ้าพระยาที่มีอยู่เดิม ซึ่งสภาพเสื่อมโทรม มาสร้างสถานที่จัดจำหน่ายสินค้าแห่งใหม่ภายใต้ชื่อ ตลาดเจ้าพระยาแลนด์ ปัจจุบันตั้งอยู่ที่เลขที่ 250 หมู่ 4 ตำบลบางหลวง อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท โดยเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการในจังหวัดชัยนาทได้มีแหล่งค้าขาย ช่วยสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน โดยสินค้าที่โดดเด่นของตลาดแห่งนี้ และมีจำหน่ายมากที่สุดก็คือ ปลาแม่น้ำ ที่หาได้จากแม่น้ำเจ้าพระยา มีทั้งปลาสด ปลาแห้ง เช่น ปลาเกลือ ปลาเค็ม ปลาย่าง ปลาร้า ปลาแดดเดียว ปลาจ่อม และปลาสับ
ตลาดเจ้าพระยาแลนด์ มีโครงสร้างอาคารร้านค้าที่ทันสมัย ขายปลาชนิดต่างๆ ทั้งสดและแปรรูป ที่มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ อาคารที่พักผ่อนสำหรับนักท่องเที่ยว รวมทั้งจัดภูมิทัศน์ ปลูกไม้ดอก ไม้ประดับ มีไฟฟ้าส่องสว่าง ให้มีสีสันสวยงาม และมีมุมภาพถ่ายค่ะ
ใครที่อยากมาเที่ยวชัยนาทนะคะ และอยากชมวิวสวยๆ ยามเช้าหรือยามเย็น ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ ที่จะมาที่เขื่อนเจ้าพระยา เพราะคงจะเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของจังหวัดแล้ว มาเดินเล่นรับลมสักหน่อยก็ดีงามไม่น้อยเลย การได้พักผ่อนอาจจะไม่ต้องไปไกลที่ยิ่งใหญ่อะไรมาก แค่ได้ชมวิวตากลมแบบนี้ก็แฮปปี้สุดๆเลยค่ะ